วันนี้พามาชมน้ำพุ เป็นแยกที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเรียกว่าแยก จวนผู้ว่านะครับ เป็นสี่แยกน้ำพุ เจ็ดแยกนะ พามาชมความงดงามของ แยก เจ็ดแยกของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วงเวียนน้ำพุนะครับ เป็นวงเวียนน้ำพุเจ็ดแยกที่สวยงามของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วงเวียนน้ำพุหน้าจวนผู้ว่านะครับ วงเวียนน้ำพุ วัยรุ่นยุค90รู้จักดีนะ ความสวยงามของน้ำพุ ที่จวนผู้ว่านะ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ